มาทางผู้จัดแอนทองประสมครับก็เดินหน้าถ่ายทำละครเรื่องที่สามของเธอแล้วนะครับเรื่องแอบรักออนไลน์ครับเมื่อวานนี้นอกจากคุณแอนจะเข้าฉากแล้วนะครับก็ยังมีหนุ่มหมากแล้วก็คิมเบอรี่ครับเข้าฉากเป็นครั้งแรกด้วย
ค่ะ
ส่งสามีตีตราละครเรื่องที่สองให้กระแสเปรี้ยงเรียบร้อยแล้วผู้จัดแอนทองประสมก็เดินหน้าเปิดกล้องถ่ายทำละครเรื่องที่สามแอบรักออนไลน์ต่อทันทีค่ะซึ่งนอกจากผู้จัดคนสวยที่เรื่องนี้รับหน้าที่นักแสดงนำด้วยในการถ่ายทำเมื่อวานนี้ยังมีหนุ่มหมากปริญกับสาวคิมเบอรี่มาเข้าฉากเป็นครั้งแรกพร้อมผู้กำกับแอลอำไพพรและอุ๋ยนนทรีรับหน้าที่ผู้กำกับภาพมากันแบบครบทีมค่ะกับฉากสบายๆต้นเรื่องและเปิดตัวตัวละครเพื่อให้นักแสดงได้ปรับตัวแต่ก็มีฉากกุ๊กกิ๊กที่รถซึ่งอวัสยาเจ้านายสาวมาดเฮียบกับปลานนท์ลูกน้องหนุ่มคนใหม่ที่เธอแอบรักมาตั้งแต่ยังไม่รู้จักกันเกิดเสียการควบคุมซึ่งในเรื่องอวัสยาต้องเป็นฝ่ายประมาณลูกน้องหนุ่มแต่ในความเป็นจริงกลับเป็นหนุ่มหมากที่เขินค่ะ
เขินปะ ฮะ
นี่แหละเป็นการเล่นละครกับพี่แอนครั้งแรกครับผม
ครั้งแรก
ฉากแรกเลยก็ ก็เขินๆนิดหน่อยนิดหน่อยแต่ว่า หายแล้วล่ะ
ไม่เขินหรอกชินแล้วเนาะ
หายแล้วล่ะอืม ชินละชินละ
เมื่อกี้
คิมมาตื่นเต้นมากค่ะเพราะยังไม่ได้วอร์มเครื่องยังไม่ได้ลองเลยอ่ะแต่ว่านี่พี่หมากเขาลองแล้ว
ในในช่วงเริ่มต้นด้วยความที่เราพวกเราเป็นโบรกเกอร์นะคะอะไรเงี้ยก็จะอยู่กับตัวเลขอยู่กับเรื่องเงินทองเดี๋ยวต้องจับไปเลคเชอร์นิดนึงว่าว่าคนที่เขาทำอาชีพเนี้ยเขาทำกันยังไงใช้ชีวิตแบบไหนหลังจากนั้นก็จะเป็นเรื่องของการออนไลน์แชทแอบรักกันในก้อนตรงกลางแล้วตอนจบก็เป็นการไฟเหรอเขาเรียกไฟกัน
อ่า อืม ไป
ระหว่างไฟไขว้ไขว้
สองคนนี้
ไขว้ไฟเนี่ยแหละเออพยายามทำให้หมากเนี่ยเป็นขวัญใจสาวแก่ให้ได้
เออ อ๋อ
ถ้าอยากดูฉากแอนกับคิมตบกันก็ได้ดูเรื่องนี้แหละค่ะ
อ่า
เริ่มถ่ายทำวันแรกก็มีฉากให้ได้จินตนาการตามกันแล้วต้องคอยติดตามการถ่ายทำครั้งต่อๆไปว่าแอบรักออนไลน์จะปล่อยของออกมาให้แฟนๆได้ฟินกันอีกค่ะสายฝนชีช้างรายงาน
ครับ
ผู้จัดแอนก็คงจะสบายใจละสามีตีตาก็เรตติ้งดีนะคะละครเรื่องนี้ก็น่าจะดี
อืม อืม อืมอืม เรื่องนี้มันไฟกัน
นะคะ ไปกัน
ไขว้กัน